อือกระเป๋าสวยจังเลยค่ะ แบบนี้ซื้อที่ไหนเหรอคะ
อ๋อแบบนี้ฉันซื้อมาจาก KD Crocodile อะค่ะ
อุ๊ย อยากได้จังเลยอะค่ะ
เสียใจด้วยนะคะ พอดีว่าอันเนี้ยเป็นใบสุดท้ายแล้ว
ฮะ หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตาย ไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้าย และพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้ KD Crocodile เราเปิดรับจองเพิ่มแล้วสำหรับ Child Classic สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ใครที่พลาดไปสำหรับรอบแรกนะครับผม อย่าพลาดนะครับสำหรับรอบนี้เข้ามาจองกันได้เลยครับ